สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ปะกั๋นเช่นเคยตางช่องเลือดบ้านนอกครับ วันนี้ก็เช่นเคยเข้ามาเช็คสัดครับ เช็คสัดเม่หนุน ว่ามีอาก๋านก่อ บ่มีเมือก โอ้ ยังบ่ได้มัดนะครับ เอ้า มัดแล้ว น้องมัดละ ดูลูกมันก็นิ่มกั๋นอยู่ครับ บ่มีอาก๋าน วันนี้นี่กิ๋นนักขนาดครับเนาะ เปียงกั๋นปื้นๆ เลยวันนี้ ส่วนใหญ่จะกิ๋นเพียงแห้งครับ จริงๆ ครบก๋ำหนด 21 วัน วันพูกครับ แต่เฮาก็เช็คไปก่อนเลย มันอาจจะเป๋นก่อนวันตี้ 21 ในรอบนึ่งก็ได้ เช็คตั้งแต่ 17 18 19 20 21 4-5 วัน เช็คไปเลยครับ มันอาจจะเป๋นภายใน 4-5 วันนี่แหละ ถุงท้องนี่ เหมือนอุณหภูมิร่างกายจะฮ้อนครับ เลยชอบมานอนตักเหมยหน่อย เมื่อวันเขาบ่อาบน้ำกั๋น มีมันตั๋วเดียวอาบ นอนแจ้น้ำ ต่อไฟ กุ้งกดวดนี่ละ เยียบหน่อย มันจะลุกไวล้ำครับ มันจะบ่เถิงเดิ็ก อากาศก็หนาวอยู่ครับ มีลมด้วย วันนี้ควายบ่ค่อยหิ่งไฟกั๋น เพราะว่าต๋อนมะแลงบ่ได้ลงน้ำครับ ร่างกายยังอุ่นอยู่ ตั๋วยังอุ่นกั๋นอยู่ ควายนี่จะตั๋วอุ่น ส่วนงัวนี่จะออกเย็นๆ หน่อย ขนนักกะจ่างเต๊อะ ค่ำแลงแล้วครับ ตะวันตกดินแล้ว งัวก็เข้าคอกหมดละ <coughs> ถ้าแม่หนุนผ่านรอบแหม รอบนี้ก็เป๋นรอบสุดท้าย จากนั้นก็เหลือเช็คแค่แม่แสนดีครับ ตั๋วเดียว แม่แสนดีนี่งัวครับ ประมาณลูกผสม แม่แสนดีจะครบสามรอบนี่ มกราปี๋หน้าปู้นนะครับ ต้องรอ เดือนนี้ได้เช็คหนึ่งรอบครับ เฮ้ย สองรอบก่อ น่าจะสองรอบครับ เฮ้ย จ๋ำบ่ผิด น่าจะสองนะ เช็คสัดสองรอบ แล้วก็เดือนมกรา น่าจะมีแหมรอบก่อ เดี๋ยวต้องปิ๊กไปผ่อบักกะตืนกั๋นครับ จดไว้แล้ว <coughs> ถ้าผ่านกั๋นหมดก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ปี๋นี้ในก๋านเลี้ยง ก็คือแม่พันธุ์อุ้มต๊องหมดละ ก็ปี๋หน้าก็ลุ้นกั๋นยาวๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นปี๋เลย ก็คือแม่ถุงทอง ไล่ไปก็เป๋นแม่มั่ง แม่หนุน แล้วก็แม่แสนดี ไล่กั๋นไป สี่ตั๋วครับ แล้วก็ไล่กั๋นผสมแหม ก็จะเป๋นประมาณนี้ งานปี๋หน้า เหนื่อยขึ้นแน่นอนครับ สมาชิกเพิ่ม ของกิ๋นก็ต้องปลูกไว้หื้อ <coughs> ต้องปลูกหญ้าเสริม ไอ้หมู่นี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาแหม ดังยังบ่ได้เจาะตั้งแต่เดียวนี่ เวลามันใหญ่มา พอมันจะจนกับอ้ายมันก็ ถ้าจนกั๋นนี่ต้องแยกครับ แยกเลี้ยง แต่ถ้ามันเป๋นเล้าเดียวกั๋น ถ้ามันบ่จน ก็เลี้ยงตวยกั๋นได้ บ่มีปัญหา เพราะว่าควายแม่มันมีอยู่แค่สองตั๋ว บ่เป๋นปัญหาครับ แต่ถ้ามีควายแม่หลายนี่ ควายปู้นี่จนกั๋นมันอยู่ ลู่ตั๋วแม่กั๋นครับ แสดงพลัง เอ้ย ไปกิ๋นน้ำไป ไป กิ๋นน้ำไป อู้ฮู้เรื่องเลยครับ บอกไปกิ๋นน้ำ ตักน้ำไว้หื้อ นั่น นี่ควายของกำผม เป๋นได <laughs> บอกมากิ๋นน้ำก็มาครับ มั่นใจ๋ว่ามันตั๋วใหญ่กว่าอ้ายมันแน่นอนครับ ควายพวกนี้ ถ้าเทียบอายุกั๋น เทียบหุ่น แม่หนุนนี่ก็ถือว่าหื้อลูกนี่ใจ๊ได้เลย ผ่านเลยแหละ เป๋นควายก๋างๆ ครับ 130 40 บ่สูงเต้าใด บ่สูงบ่ใหญ่เต้าใด แต่ก็เป๋นแม่พันธุ์ได้ มันก็ยังบ่ปิดนมลูกมันเตื้อนะ ลูกมันกิ๋นอยู่ แต่ก็น้ำนมก็น่าจะเหลือน้อยนะครับ ประมาณนี้สัก 5-6 เดือนนี่ น้ำนมก็เริ่มหายแล้ว น่าจะใค่นอนแล้วครับ คาราบาว แอบไปฝั่งปุ้นละ ฝั่งปุ้นมันไฟลอดออกจากเต๋าหั้น ก็เลยจะหิงไฟหั้นนะ ขนต๋าบ่ค้างครับ นอนแอบเต๋าไฟ อุ่น ปี๋หน้านี่โปรเจกต์หนักครับ ตั้งไว้หลากหลายขนาด บ่ฮู้จะเยียะได้ครบก่อ เวลาเปิ้นมานี่อึดอัดครับ <laughs> ควายแม่มาน วันนี้บ่ค่อยมียุงครับวันนี้ 2-3 วันก่อนนี่ยุงครับ แต่ก็จะมีช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำนี่จะมียุงอยู่ ดึกๆ ก็น่าจะหมดครับ เพราะว่ามันเย็นขนาดเมื่อคืนนี่ สังเกตดู น้ำค้างลงหมดแล้วน่ะ มันโดนควันไฟ มันก็เลยเปลี่ยนเป๋นสีนั้น น้ำค้างน้ำเหมยลงครับ โอเคครับ รอบนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ รอบตี้สาม บ่หันเมือก แต่ต้องเช็ควันพูกกำนึ่ง โดยรวมแล้วมัน จิมิมันก็บ่ป่องเนาะ บ่บวม ไอ้ตี้ปูดๆ นี่เพราะว่ามันอ้วนขึ้น ไฟบ่หันนี่นะ เปิดแฟลชจะได้นี่ เปิดแฟลชบ่ได้ครับ เพราะว่าแบตจะหมดหมด บ่หันครับ มืด เปิดแฟลชบ่ได้ครับ มืดหมดแล้วครับต๋อนนี้ โอเคครับ บ่มีอาก๋านตี้บ่งบอกเถิงก๋านเป๋นสัดครับ รอบนี้ ก็ในใจ๋นี่ผมกึ๊ดว่าผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ ผ่านตั้งแต่รอบแรก รอบตี้สองแล้ว แต่เอาชัวร์ครับ ผ่านรอบตี้สาม สังเกตจากขี้ปุ๋ม คือต๊องฝั่งขวา เริ่มขยายใหญ่ขึ้นครับ ก็น่าจะต๊องละ โอเคครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะมั้ง เนาะ มาลุ้นกั๋นต่อครับ ยาวๆ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนนะครับ มืดหมดแล้วครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้ฮับชมครับ ขอบคุณทุกคนตี้กดติดตามครับผม ไว้มาเจอกั๋นใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ